ตอนที่ยี่สิบสามพยัคฆ์ร้ายหมายชีวิตหมาป่าราชัน กู้อินล้วงแว่นหลิวหลีออกจากอกเสื้ออย่างงกงกเงินเงินและยกขึ้นวางบนสันจมูก ก่อนจะเดินตรงเข้าไปยืนข้างกายฉางเกิงผลักบานหน้าต่างเปิดหลีตา ผลักบานหน้าต่างเปิดแล้วก็หลีตาเพ่งมองลงมายังแท่นจอดอินทรี แว่นสายตาเลี่ยมด้วยโซ่ทองคำขาวพาดเกี่ยวของหูบดบังดวงตาดอกท้อของเขาไปข้างหนึ่ง ขับเน้นสันจมูกให้ยิ่งโด่งขึ้นกว่าเดิมบุคลิกคล้ายแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาในฉับพลันอีกทั้งแผ่บรรยากาศ มืดมนอึมครึมเฉกเช่นพวกเดรัจฉานในคราบมนุษย์ ฉางเกิงยืนมองเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยถามว่าพ่อบุญธรรมท่านสวมอะไรหรือ กู้อินหันไปพูดจาหยอกเย้าสิ่งประดิษฐ์ของพวกฝรั่งสวยหรือไม่พวกเขาทางโน้นนิยมสวมเจ้านี้กันเราออกไปเดินร่อนกันสักรอบข้าจะหลอกแม่เลี้ยงชาวฝรั่งกลับมาให้เจ้าสักคนดีหรือไม่ ฉางเกิงโดนเย้าแหย่จนชักอารมณ์เสีย พลทหารเล็กๆคนหนึ่งจากหน่วยเหยี่ยวทัพมินหวังช่วยคลี่คลายบรรยากาศชวนอึดอัดเมื่อครู่นี้จึงโพล่งขึ้นอย่างอวดฉลาดท่านแม่ทัพท่านเองก็ไม่ใช่บิดาแท้ๆนะกู้อินหัวเราะร่วนตามโดยที่มิได้ติดใจถือสา พลทหารคนนั้นโค้งศีรษะพลางเอ่ยว่าหลายปีมานี้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปมากจิตใจผู้คนล้วนเชื่อถือไม่ได้สตรีสมัยก่อนให้ความสำคัญกับคุณธรรมความสามารถและนิสัยใจคอของพวกเราพวกเราล้วนไม่ต้องวิตกกังวลสิ่งใดแต่เวลานี้สิพวกนางสนใจแต่ว่าบุรุษรูปงามหรือไม่เท่านั้น ท่านแม่ทัพพวกเราพี่น้องไม่ได้เป็นท่อนไม้สดเพราะหน้าตาไม่ดีแต่เป็นเพราะเกิดผิดยุคสมัยต่างหาก สินค้าพื้นหลักของค่ายเหล็กทมิฬก็คือท่อนไม้สดพอพวกเขาได้ยินดังนั้นจึงพากันส่งเสียงโห่ฮาตามกันเป็นพรวน กู้อินหัวเราะลั่นไสหัวไปอย่าลากข้าเข้าไปรวมกลุ่มด้วยใครกันที่หน้าตาไม่ดีท่านโหยังข้าเป็นถึงหนึ่งบุพาในสามค่ายเหล็กทมิฬรูปงามหล่อเหลาเสียจนเป็นที่เลื่องลือไปไกลข้ามมหาสมุทรทีเดียว เหล่าทหารต่างตกตะลึงกับความใบหน้าหนาไร้ยางอายของท่านแม่ทัพจึงได้เพียงหัวเราะครืนใหญ่เซินอี้เอ่ยถามเสียงเย็นชา ท่านแม่ทัพ ในเมื่อท่านรูปงามดุจบุพาแล้วเหตุใดยังหาภรยามิได้เล่าคำพูดประโยคเดียวทิ่มแทงเข้าใจดำกู้อินพอดีแม่ทัพกู้จึงทำได้เพียงกุมอกพลางเอ่ยแก้เกี้ยว ข้ารอราคาดีค่อยขายต่างหากของดีต้องเก็บไว้ท้ายสุดคนอย่างเจ้าจะไปเข้าใจอะไร พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็โทษกู้อินไม่ได้จริงๆเพราะตอนนั้นอดีตฮ่องเต้ทรงเกิดความรู้สึกขัดแย้งต่อเขาทั้งรักเขาทั้งระแวงเขาตอนเยาว์วัยยังเพราะว่าพอเริ่มเติบโตขึ้นหน่อยเรื่องการวิวาห์ของอันติงโหกลับกลายเป็นเสมือนก้างติดพระศออดีตฮ่องเต้เพราะหากเลือกตระกูลที่ด้อยกว่ามากก็เกรงผู้คนจะคอนหาว่าเขาอยุติธรรมต่อทายาทผู้จงรักภักดี จะอธิบายต่อใครก็ฟังไม่ขึ้นทั้งนั้นแต่ถ้าเลือกตระกูลที่มีฐานะสูงและกลุ่มอำนาจสำคัญไว้ในมือ อดีตฮ่องเต้ก็จะต้องลอบหวาดหวั่นพระทัยเลือกลำบากทั้งสองทางคาดว่าในพระทัยของอดีตฮ่องเต้เวลานั้น คงอยากจะให้กู้อินเป็นขันทีเสียรู้แล้วรู้รอดไปเลยเรื่องการวิวาห์ของอันติงโหถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วอดีตฮ่องเต้ทรงตัดสินพระทัยเลือกธิดาของมหาบัณฑิตกัวให้เขา ตระกูลกัวเป็นตระกูลบัณฑิตมาหลายชั่วรุ่นชาติตระกูลดีประวัติขาวสะอาดได้ยินมาว่า แม่นางกัวเองก็มีรูปโฉมงดงามประดุจดังกล้วยไม้อีกทั้งเพียบพร้อมด้วยความสามารถเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมืองหลวง จนได้รับการขนานนามเคียงคู่กับพระชายาของรัชทายาทในตอนนั้นหรือฮองเฮาในเวลานี้ว่าเป็นสองยอดพระทูแห่งเมืองหลวง นอกจากเบื้องหลังไม่มีอะไรพัวพันแล้วยังไม่ได้เป็นการเสื่อมเสียเกียรติของกู้อิน ทว่าช่างน่าแปลกนักเพราะนับตั้งแต่บุปผางามดอกนี้มั่นหมายกับกู้อินก็เหมือนโดนปกคลุมด้วยน้ำค้างแข็งสุขภาพย่ำแย่ลงทุกวันกู้อินยังไม่ทันรบเสร็จกลับเมืองหลวงขนูกัวก็สิ่ง ก็ชิงสิ้นกลิ่นหอมหยกแหลกลานเสียก่อนจะว่าไปแล้วมีคนสูญเสียภรรยาไปก่อนตั้งมากมายหากใช่เรื่องแปลกประหลาดอันใดไม่แล้วนับภาษาอะไรกับภรรยาที่ยังมิได้เข้าวิวาห์แต่ว่าพอเรื่องนี้เกิดขึ้นก็อันติ้งโห ย่ำยากจะห้ามปรามผู้คนมิให้หวนนึกถึงท่านตาที่มีดวงชะตาต้องโดดเดี่ยวเป็นม่ายและบิดามารดาที่ลาจากโลกนี้ไปเร็วนักด้วยเหตุนี้ชื่อเสียงเรื่องอันติงโหมีดวงพิฆาตภรรยาจึงแพร่สะพัดไปทั่ว หากวิวาห์กับอันติงโหย่อมได้รับผลประโยชน์จากทุกทางอีกทั้งไม่ต้องคอยปฏิบัติดูแลพ่อแม่สามีนับว่าเป็นพรจากสวรรค์โดยแท้แต่พรจากสวรรค์ก็ต้องมีชีวิตอยู่เสพสุขด้วยเช่นกันต่อมากู้อินต้องเดินทางไปสี่อี้และเป่ยเจียงสี่ห้าปีไม่ได้กลับมาเมืองหลวงจึงไม่มีโอกาสได้จัดการกับเรื่องพวกนี้อีกบัดนี้อดีตฮ่องเต้ทรงเสด็จสวรรคตแล้วแม้แต่ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันจะมีพระชนมายุมากกว่ากู้อินหลายสันฉา แต่เรียกว่าเขาว่าเสด็จอามาตั้งแต่เยาว์วัยระดับอาวุโสของทั้งสองคนจึงห่างกันหนึ่งรุ่นอีกทั้งกษัตริย์ขุนนางย่อมมีฐานะผิดแผกกันจึงไม่เหมาะจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องวิวาห์ของเขามากนักตัวกู้อินเองก็ไม่ได้ใส่ใจเอาแต่ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ว่าเซินอี้ย่อมไม่ยอมปล่อยปละละเว้นเขาไปง่ายๆรอราคาดีค่อยขายหรือท่านไม่รับที่จะขายตัวเองให้ใครอย่างนั้นหรือ กู้อินเงยหน้าขึ้นมองผ่านแว่นหลิวหลีไปก็เห็นฉางเกิงกำลังจ้องมองตนเองตามีความทั้งแสดงสีหน้าเคร่งเครียดออกมาโดยไม่รู้ตัว จึงคิดไปเองว่าเด็กหนุ่มคงกลัวตนเองตบแต่งภรรยาและจะหมดสิ้นความรักใคร่เอ็นดูในตัวเขากู้อินยกมือขึ้นลูบด้านหลังของฉางเกิงอย่างปลอบโยน ข้าชอบคนที่เฉลียวฉลาดอ่อนโยนนิสัยดีวางใจเถอะต่อไปไม่มีทางพานางสิงโตดุร้ายกลับมาข่มเหงเจ้าแน่คำพูดนี้เหมือนกรีดแหวกอกฉางเกิงบรรลุโพรงความคิดเหลวไหลที่เคยถูกเขากดข่มไว้พลอยสบช่องมุดออกมาก่อกวนอีกครั้ง พร้อมทั้งขุดคุ้ยเอาความเศร้าหมองกัดกร่อนวิญญาณที่ไร้ซึ่งหนทางระบายออกมาฉางเกิงจึงทำได้เพียงบังคับตัวเองให้ฝืนคลี่รอยยิ้มที่ค่อนข้างแข็งทื่อ เหมือนที่พยายามบังคับตัวเองอย่างสุดกำลังให้ข่มตานอนทุกค่ำคืนเวลานี้ จู่ๆก็มีเสียงดังเอะอะมาจากแท่นจอดอินทรีมองลงไปพบว่าชาวตะวันตกหลายคนกำลังต้อนฝูงลิงกับนกแก้วที่กระโดดโลดเต้นไปมาลงไปก่อนหามกรงเหล็กขนาดใหญ่ที่มีปิดคลุมด้วยผ้าสักหลาดขึ้นมาแทนตัวตลกหน้าขาวชาวตะวันตกเดินเข้ามาจุดห่วงไฟ เกาหัวยักท่ากระตุ้นเรียกร้องความสนใจจากผู้ชมอยู่พักหนึ่งก่อนจะกระชากผ้าสักหลาดที่ปิดคลุมกรงออก ข้างในกรงมีเสือใหญ่ตัวหนึ่ง เกอฟางเสี่ยวชะโงกหน้าออกไปนอกหน้าต่างเกือบทั้งตัวปากร้องถามไม่หยุดของจริงหรือของปลอมนั่นใช่เสือจริงๆหรือตัวตลกเดินเข้าไปเปิดประตูกรงดึงสายล่ามคอจูงเสือตัวนั้นออกมาไม่รู้เป็นเพราะว่ามีผู้ชมรายล้อมอยู่มากเกินไปหรืออย่างไร เสือตัวนั้นดูท่าทางหงุดหงิดงุนง่านและทำท่าดิ้นรนขัดขืนไม่หยุด กู้อินขมวดคิ้วเอ่ยเสียงเย็นชาฝรั่งพวกนี้ช่างไม่รู้ธรรมเนียมเอาเสียเลยปีใหม่ทั้งทีกลับเอาสัตว์เดรัจฉานเช่นนี้ เสี่ยวเจียเด็กหนุ่มจากหน่วยเยียวที่มินที่เมื่อครู่นี้พูดมากสุดทำหน้าเคร่งขรึม ขอรับกู้อินเอ่ยว่าหาคนมาคอยเฝ้าระวังไว้ข้างล่างมีคนเยอะอย่าให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาเสี่ยวเจียรับคำสั่งแล้วออกไปจากนั้นกระโดดพลุ้งลงไปจากลานเปิดโล่งบนอินทรีหัวแดงซึ่งอยู่สูงจากพื้นหลายสิบจังจนเห็นตัวเขาเป็นเงาดำวูบวาบทิ้งไอ้น้ำสีขาวเป็นสายเล็กกลางอากาศแค่พริบตาเดียวก็หายวับไปแล้วท่ามกลางเสียงระเบิดสิ่งแซ่เสือที่กำลังงุนง่านหนักเริ่มกระโดดลอดห่วงไฟอย่างไม่เต็มใจนัก สีหน้าดุร้ายเกรี้ยวกราดราวกับสตรีดีที่ถูกบีบคั้นให้ต้องคล้ายตัวเป็นคณิกา คลื่นเสียงโห่ร้องชมเชยดังมาจากหอชมทิวทัศน์อย่างหอฝันเมฆาเป็นระลอกมีคนตื่นเต้นจัดจนลุกขึ้นมาโปรยเงินจากด้านบน การชมมหรสพจนสำราญใจแล้วโยนเหรียญทองแดงลงไปที่แท่นจอดอินทรีไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรเพราะผู้คนมากมายล้วนกระทำเช่นเดียวกันแต่วันนี้กลับมีคนไร้หัวคิดจากนายเรื่องขโปรยแผ่นทองใบลงไป แผ่นทองใบหมายถึงทองคำตีเป็นแผ่นบางๆเหมือนใบไม้เอาไว้ใช้จับจ่ายแทนเหรียญทองแดงหรือทองก้อน ทองคำเปลวป่ะ ผู้ชมด้านล่างที่เดิมทีกำลังชมด้วยความครึกครื้นส่งเสียงแตกฮือเหมือนหม้อน้ำเดือดมีเสียงร้องตะโกนว่าทองคำทองคำตามกันไม่หยุดเลยทองคำไหลมาแล้ว เสือที่กำลังลอดห่วงไฟตกใจมากจึงแผดเสียงร้องคำรามโอ้ แล้วหันไปกัดตัวตลกที่ไม่ทันได้ระวังป้องกันตัวตัวตลกโดนกัดแขนกระไหลขาดไปครึ่งหนึ่งแผดเสียงร้องอย่างน่าเวทนาโอ้ เจ็บ เสือร้ายร้องคำรามดิ้นรนจนหลุดจากการควบคุมและพุ่งตรงไปหาฝูงชนล้นหลามใต้หออินทรีผงาด ผู้คนที่ยืนอยู่วงในตกใจกลัวเดรัจฉานตัวนั้นจึงวิ่งหนีเตลิดออกข้างนอกเสมือนแมลงวันไร้หัวส่วนคนที่ยืนอยู่วงนอกไม่รู้ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นพอได้ยินว่าคนข้างในพยายามแย่งกันเก็บแผ่นทองใบก็พยายามเบียดตัวเข้าไปด้านในสองฝั่งยังพุ่งชนกันไม่มีใครขยับไปไหนได้นั่งร้องตะโกนทองคำบางคำบางร้องไห้ไว้เสือเสือเสือบ้างสะดุดล้มลงลุกมาขึ้นสถานการณ์สับสนอนลหม่านวุ่นวายไปหมดกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยที่เข้าเวรกลางคืนถูกฝูงชนวิ่งกระแทกชนให้วุ่นบริเวณใกล้เคียงหออินทรีผงาดย่อมไม่อาจขาดแคลนเหล่าขุนนางและเศรษฐีบางคนไม่เห็นชีวิตชาวบ้านทั่วไปอยู่ในสายตาระหว่างเหตุการณ์ชุลมุนก็มัวแต่ห่วงเรื่องเอาชีวิตตัวเองรอดพอหนีรอดได้ยังลืมไม่ยังไม่ลืมวางอำนาจบาตรใหญ่สั่งบ่าวไพร่เบียดดันผู้คนเพื่อเปิดแหวกเปิดทางให้ตนเอง กู้อินกำไลฉางเกิงได้ดันตัวเด็กหนุ่มลงไปด้านหลบไปด้านหลังจากนั้นเอื้อมมือไปคว้ากระบอกศรกับคันธนูยาวที่เสินอี้แขวนไว้หลังประตูพร้อมกำชับย่อออกมาเหล่าทหารจากค่ายเหล็กและมีที่นั่งล้อมโต๊ะต่างลุกขึ้นตามเสินอี้คว้าศอกกู้อินและหลุดปากดวงตาของเจ้า ฉางเกิงรีบเงยหน้าขึ้นมองด้วยประสาทรับรู้อันฉับไวในใจคิดดวงตาหรือดวงตาทำไมหรือกู้อินไม่สนใจปัดมือเสินอี้ทิ้งก่อนถีบประตูห้องส่วนตัวออกไปโดยไม่ยอมเสียเวลาพูดให้มากความเหยี่ยวทมิฬหลายคนกระโดดลงจากอินทรีหัวแดงและบินต่ำขนานกับพื้นดอกไม้ไฟเล็กๆหลายสายระเบิดแสงเย็นแตกกระจายทหารหน่วยเกราะทมิฬอีกคนยืนอยู่บนที่สูงปีนป่ายบนเสากระโดงเรืออินทรีหัวแดงและชูกำมนาสามฤทธิ์ในมือกอกเสียงตะโกนใส่ฝูงชนที่กำลังแตกตื่นอลหม่านอันติ้งโหอยู่ที่ห้ามก่อเรื่องวุ่นวาย คำพูดประโยคนี้ใช้ได้ผลดีเสียยิ่งกว่าพระบรมราชโองการของฮงเต้หลายคนได้ยินคำว่าอันติงโหพลันหยุดชะงักฝีเท้าที่กำลังวิ่งเบียดเสียดผลักดันกันทันทีเสียงเสือร้องคำรามดังมาแต่ไกลเสือร้ายที่กำลังเดือดดาลกระโจนเผ่นปรุงลงออกมาดุจสายฟ้าแลบ ขณะกำลังจะตะบตัวเด็กหนุ่มที่ดูท่าทางเหมือนบ่าวไพร่คนหนึ่งกู้อินที่ยืนอยู่บนหัวเรือปาจินหลีอย่างอินทรีหัวแดงรีบเอนพิงขอบขอบประตูห้องส่วนตัวและเบี่ยงตัวหันข้างพร้อมน้าวซ้ายธนูยาว แว่นหลิวหลีของเขายังคงสวมอยู่บนสันจมูกไม่มีใครยิงธนูโดยที่สวมแว่นหลิวหลีได้เพราะสิ่งนั้นทำสายตาเอ็นเอียง ชายเสื้อเนื้อบางของกู้อินปลิวสะบัดตามกระแสลมร้อนจากปีกเพลิงดูท่าทางผ่อนคลายสบายสบายอย่างบอกไม่ถูก แทบจะเรียกได้ว่าหลับตายิงธนูเลยทีเดียวแต่เซินอี้ทราบดีว่าเขาเพียงกู้อินถอดแว่นหลิวหลีในเวลานี้ คงแยกแยะไม่ออกด้วยซ้ำว่าสิ่งที่อยู่ห่างเกินออกไปเกินหนึ่งจังเป็นคนหรือสัตว์กันแน่ ดังนั้นมันจึงไม่ต่างอะไรกับการหลับตายิงธนูนั่นเองเหตุใดจึงเกิดเรื่องในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้พอดี อุ้งมือเซินอี้มือเหงื่อไหลซึมบางๆอย่างควบคุมไม่อยู่แผ่นหลังพลอยเครียดเขม็งเกร็งตาม ตอนนั้นเองกู้อินปล่อยมือจากซ้ายธนูแล้วปิ้ว จบตอนครับ